ดูก่อนวาเสฏฐะภิกษุพิจารณาเห็นนิวรณ์ห้าประการเหล่านี้ที่ยังละไม่ได้ในตน เหมือนหนี้เหมือนโรคเหมือนเรือนจำเหมือนความเป็นทาสเหมือนทางไกลกันดาร และเธอพิจารณาเห็นนิวรณ์ห้าประการที่ละได้แล้วในตน เหมือนความไม่มีหนี้เหมือนความไม่มีโรคเหมือนการพ้นจากเรือนจำเหมือนความเป็นไทยแก่ตนเหมือนภูมิสถานอันเกษมฉะนั้นแหล เมื่อเธอพิจารณาเห็นนิวรณ์ห้าเหล่านี้ที่ละได้แล้วในตน ย่อมเกิดปราโมทย์เมื่อปราโมทย์แล้วย่อมเกิดปิติเมื่อมีปิติในใจกายย่อมสงบเธอมีกายสงบแล้วย่อมได้เสวยสุขเมื่อมีสุขจิตย่อมตั้งมั่น เธอมีใจประกอบด้วยเมตตาแผ่ไปตลอดทิศหนึ่งอยู่ทิศที่สองที่สามที่สี่ก็เหมือนกัน ตามในนี้ทั้งเบื้องบนเบื้องล่างเบื้องขวางแผ่ไปตลอดโลกทั่วสัตว์ทุกเหล่าในทุกสถานด้วยใจประกอบด้วยเมตตาอันไพบูลย์ถึงความเป็นใหญ่หาประมาณมิได้ ไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียนอยู่ คนเป่าสังผู้มีกำลังพึงยังบุคคลให้รู้แจ้งทั้งสี่ทิศโดยไม่ยากเลยฉันใด กรรมที่ทำพอประมาณอันใดในเมตตาเจโตวิมุตติที่บุคคลอบรมแล้วอย่างนี้กรรมนั้นจะไม่เหลือ ไม่ตั้งอยู่ในรูปวจรและอรูปวจรนั้นฉันนั้นเหมือนกัน ดูก่อนว่าเศรษฐะแม้นี้แลก็เป็นทางเพื่อความเป็นสหายแห่งพรหม อัปปมัญญาสี่ ดูก่อนว่าเศรษฐะอีกข้อหนึ่งภิกษุมีใจประกอบด้วยกรุณา ประกอบด้วยมุทิตาประกอบด้วยอุเบกขา นี้แลเป็นทางเพื่อความเป็นสหายแห่งพรหม ดูก่อนว่าเศรษฐะภิกษุนั้นไม่มีเครื่องเกาะคือสตรีเบื้องหน้าแต่ตายไปเพราะกายแตกจักเข้าถึงความเป็นสหายแห่งพรหมผู้ไม่มีเครื่องเกาะคือสตรีข้อนี้เป็นฐานะที่มีได้ ภิกษุมีจิตไม่จองเวร พรหมก็มีจิตไม่จองเวรภิกษุมีจิตไม่เบียดเบียนพรหมก็มีจิตไม่เบียดเบียน ภิกษุมีจิตไม่เศร้าหมองพรหมก็มีจิตไม่เศร้าหมอง ภิกษุยังจิตให้เป็นไปในอำนาจได้ พรหมก็ยังจิตให้เป็นไปในอำนาจได้ ก็ภิกษุผู้ยังจิตให้เป็นไปในอำนาจได้นั้น เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกจักเข้าถึงความเป็นสหายแห่งพรหมผู้ยังจิต ให้เป็นไปในอำนาจได้ข้อนี้เป็นฐานะที่มีได้ เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้ววาเสฏฐมานพ และภารทวาชมานพได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญภาสิทธิ์ของพระองค์แจ่มแจ้งนัก ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ภาสิทธิ์ของพระองค์แจ่มแจ้งนัก เปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิดบอกทางแก่คนหลงทางหรือส่องประทีปในที่มืดด้วยคิดว่าผู้มีจักษุจักเห็นรูป ดังนี้ฉันใด พระผู้มีพระภาคทรงประกาศพระธรรมโดยอเนกปริยายก็ฉันนั้นเหมือนกัน ข้าพระองค์ทั้งสองนี้ขอถึงพระองค์กับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะ ขอพระองค์จงทรงจำข้าพระองค์ทั้งสองว่าเป็นอุบาสกผู้ถึงสรณะตลอดชีวิตตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จากเตวิชชสูตร พระไตรปิฎกเล่มที่เก้า